สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพอจะมาแนะนำนะคะ วิธีการกดสั่งซื้อสินค้าในระบบนั่นเองนะคะ สั่งซื้อสินค้าเพื่อเปิดบิลทำธุรกิจนะคะกับสั่งซื้อสินค้าเพื่อที่จะซื้อซ้ำนะคะ เพื่อที่จะรับโปรโมชั่นโบนัสนะคะ ซื้อต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเพอจะแนะนำให้นะคะ ไม่ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่กดเข้ามาเพื่อกรอกสั่งซื้อให้กับทีมงานนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาปุ๊บนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มต้นสั่งสินค้านะคะ ก็คือจะสั่งสินค้าที่ที่เดียวกันทั้งหมดนะ นั่นก็คือคลิกที่แถบขีดสามขีดด้านบนมุมซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะมีเมนูที่ชื่อว่าสั่งซื้อสินค้า คลิกที่เมนูสั่งซื้อสินค้าหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะคะ จะมีปุ่มที่ชื่อว่าสั่งซื้อสินค้า คลิกที่สั่งซื้อสินค้าค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้เนี่ยจะขึ้นเมนูรายการสินค้าทั้งหมดในระบบของเรานะคะ คุณสามารถที่จะดูเรทราคาสินค้าในระดับที่คุณได้รับได้นะคะ เช่นวันนี้เนี่ยคุณเปิด สมมุติว่าคุณเปิดเปิดบิลเป็น small นะ เปิดหรือเปิดบิลเล็กนะคะ เวลาที่เรทในการที่คุณจะซื้อสินค้าตลอดชีวิตของคุณเนี่ยก็คือเรทตามนี้เลยนะ เรท small จะซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เรทกลางนะคะ ของเปิดคนที่เปิดบิลกลางไว้เนี่ยก็สามารถซื้อตัว อันนี้เดี๋ยวนะ ตัวนี้คือตัวพฤกษาทิพย์นะคะ คุณก็สามารถซื้อพฤกษาทิพย์ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทได้ตลอดชีวิตนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อกี่ชิ้นก็ตาม คุณเปิดบิลใหญ่นะคะ คุณก็ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะเปิดบิลกี่ชิ้นก็ตาม ไม่ว่าจะ จะ จะซื้อกี่ชิ้นก็ตาม คุณเปิดบิลมาใน วี ไอ พี ในครั้งแรกนะ คุณก็สามารถที่จะได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตลอดชีวิตของคุณนั่นเองนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อกี่ชิ้นก็ตามนะ รวมทั้งสินค้าตัวอื่นเช่นกันนะ ก็จะมีเรทราคาสินค้าให้ดูนั่นเองนะคะ ยกเว้นว่าพวกจัดเซตพวกนี้นะคะ เพราะว่าจัดเซตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องแยกเป็นตัวๆแบบนี้แหละ เพียงแต่ว่าเพอเหมือนกับจัดมันเป็นเซตโปรโมชั่นบ้าง หรือว่าเป็นเซตที่เอาไว้ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเฮ้ยกดซื้อสินค้าได้ง่ายนะคะ เช่นอย่างเงี้ยเป็นเซตซุป วี ไอ พี Super TSW นะคะ ก็จะเป็นมีตัวว่านทิพย์ห้าชิ้น พฤกษาทิพย์ห้าชิ้น เทียนมงคลมั่งคั่งหกสิบชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะคำนวณที่ราคาแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นเรท วี ไอ พี ให้เรียบร้อยนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับจัดเซตเอามารวมกัน คุณจะได้ไม่ต้องไปกดเลือกทีละชิ้น คุณก็สามารถที่จะกดเออสั่งซื้ออะเซตนี้น่าสนใจกดสั่งซื้อเป็นเซตไปเลย ไม่ต้องเลือกทีละชิ้น มันก็จะง่ายดี รวมทั้งเราก็จะคิดกำไรทุกอย่างให้คุณเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยอดที่คุณต้องจ่ายเรียบร้อยนะ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะเอาไปทำกำไรขายปลีกได้ถ้าคุณชอบที่จะขายนะ โอเคไหม ทีนี้ทีนี้นะคะ อันนี้เพอจะมาพูดเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าเพื่อเปิดบิลครั้งแรกกันก่อนนะคะ หรือว่า หรือว่าอ่ะสั่งซื้อสินค้าเพื่อเปิดบิลครั้งแรกก่อนละกันนะ เช่นวันนี้ถ้าเกิดคุณจะเปิดเป็นอ่าเซต Super วี ไอ พี สี่ นี่เลยละกันนะ คุณก็กดนี่ค่ะที่สั่งซื้อ โอเค หลังจากนั้นโอเคก็ใส่สินค้าไปหนึ่งชิ้นหนึ่งชุดนะกดตกลง แต่ถ้าเกิดคุณจะเลือกสินค้าเองนะ คุณก็สามารถที่จะไปเลือกสินค้ารายชิ้นรวมๆกันได้ โอเคไหมคะ ทีนี้พอกดเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับคำนวณออกมาให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเออตอนนี้เนี่ยจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่ รวมกำไรได้รับทั้งหมดเท่าไหร่ รวมราคาที่คุณชำระเท่าไหร่ ภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ จำนวนเงินที่ต้องชำระเท่าไหร่ รวมค่าส่งเท่าไหร่ กดอ่ะสรุปเรียบร้อยปุ๊บนะคะ คุณก็กดนี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปตรงนี้ จึง เป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ก็กรอกรายละเอียดการจัดส่งของคุณให้เรียบร้อยนะคะ ว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอีเมลอะไรนะคะ กรอกไปให้เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวเพอจะทำการกรอกให้ดูเลยนะคะ อันนี้คุณดูคลิปนี้เพียงแค่ครั้งเดียวนะ แล้วคุณก็จะทำเป็นตลอดไป ดังนั้นดูให้ละเอียดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเพอจะอธิบายลงลึกลงรายละเอียดให้นะคะ ว่าการสั่งซื้อสินค้าเนี่ย การซื้อซ้ำกับการที่ซื้อเพื่อเปิดบิลแตกต่างกันอย่างไร โอเคไหมคะ เอ่อ ที่อยู่ในการจัดส่งก็กรอกลงไปให้เรียบร้อย อ่า อยู่ที่ไหนก็กรอกไป อันนี้จัดส่งเคอรี่ทั่วประเทศโอเคค่ะ จังหวัดในการจัดส่งอากระบี่สมมติว่าตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันจะมีชื่อนะคะ ใช้สิทธิ์อะไร เปิดธุรกิจหรือ upsize นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณไม่ได้เป็นการเปิดบิลครั้งแรกเนี่ย มันจะมีให้คุณเลือกอีกเมนูหนึ่งขึ้นมานะคะ ว่าคุณจะเปิดธุรกิจหรือ upsize นะคะ หรือว่าคุณจะซื้อเพื่อโปรโมชั่นโบนัสนั่นเองนะคะโอเคสำหรับการเปิดธุรกิจหรือ upsize นะ คุณก็เลือกอันนี้ก่อน เพราะนี้เป็นการเปิดครั้งแรก เสร็จปุ๊บ คุณกดยืนยันการสั่งซื้อค่ะ เท่านี้เองเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นคุณก็ไปทำการแจ้งชำระเงินนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้แจ้งการชำระเงินทันทีเนี่ย คุณออกจากระบบไปก่อนเนี่ยนะ คุณก็สามารถที่จะกลับมาชำระเงิน แจ้งชำระเงินนะคะ ได้ที่กดที่สั่งซื้อสินค้าปุ๊บ ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเมนูนี้ขึ้นมาปุ๊บ คุณก็ไปกดที่แจ้งชำระเงินตรงนี้ โอเคไหมคะ ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะ คุณก็นี่ อ่ะ เรียบร้อยโอนเรียบร้อยปุ๊บ กดนี่นะคะ มันจะมีเลขที่บัญชีให้คุณโอนอยู่ รวมทั้งนี่นะคะ เอ่อ จำนวนเงินที่โอน วันเวลาในการโอนเงินนะ ก็กดเลือกให้เรียบร้อย เลือกไฟล์ด้วย กดตกลงแค่นี้เอง ง่ายๆเลย หลังจากนั้นรอเจ้าหน้าที่อนุมัติปุ๊บนะ ตำแหน่งของคุณ ก็จะถ้าเกิดเรียบร้อยปุ๊บก็จะขึ้นเป็นที่เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณโอนเข้าไปปุ๊บ อู้ ทำไมยอดถึงวันหนึ่งแล้ว สองวันแล้วทำไมมันถึงยังไม่ขึ้น คุณสามารถที่จะติดต่อเรานะคะ ไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอส ดับเบิลยู teacher สิตานะคะ เพื่อที่สอบถามแอดมินได้ เราจะมีแอดมินที่คอย support คุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือทีมงานของคุณนะ คุณก็สามารถทำงานได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องมานั่งดูแลทีมงานทั้งหมดด้วยตัวเอง เรามีแอดมินคอยช่วยเหลือและคอย support ตัวแทนของเราทุกคน โอเคนะ ทีนี้ในส่วนต่อมา กรณีต่อมานะคะสำหรับคนที่มีการเปิดบิลนะคะ เปิดบิลเข้ามาเริ่มต้นจากการเปิดบิลเล็กก่อน ทีนี้เนี่ยพอเปิดบิลเล็กปุ๊บเนี่ยคุณต้องการที่จะ up size นะหรือว่า up ธุรกิจนะคะจากไซส์เอ้ยไซส์เล็กเนี่ยให้กลายเป็นไซส์ วี ไอ พี เพราะคุณมีโอกาสในการ up ได้เป็นเวลา สามสิบ วันนะตั้งแต่วันที่เริ่มต้นเปิดบิลแรกถูกต้องไหมคะทีนี้คุณมีเวลา สามสิบ วันปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะ up เป็นไซส์ วี ไอ พี หรือ up เป็นไซส์ใหญ่กว่านั้นได้ภายในเวลา สามสิบ วันโดยการที่ถ้าคุณเปิดเป็นเซตเล็กมา สามพันห้าร้อย บาท อย่างเช่นคุณเปิดมาเซตแรกเนี่ยเท่าไหร่สมมติเปิดบิลมา สามพันห้าร้อย บาท คุณไม่จำเป็นจะต้องพอคุณจะ up เนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีก แปดหมื่นห้าพัน ถ้าคุณต้องการจะ up เป็น วี ไอ พี ทันไหมคุณเพียงแค่เอา แปดหมื่นห้าพัน เนี่ยมาลบ สามพันห้าร้อย ปุ๊บเท่ากับว่ายอดส่วนต่างของมันเนี่ยก็คือ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คุณเพียงแค่ซื้อของเข้ามาเพิ่ม แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคุณก็สามารถที่จะ ได้เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี แล้วนะคะหรือว่าได้อัพขึ้นมาเป็นไซส์ วี ไอ พี แล้วนั่นเอง ทีนี้นะคะเดี๋ยวเพอจะกด กดเข้าๆให้ดูนะกดเข้าๆให้ดูเห็นไหมพอถ้าเกิดคุณซื้อซื้อเป็นไซส์เล็กมาเนี่ยคุณจะไม่สามารถที่จะไป ไปกดเป็นซื้อเป็นเซตได้นึกออกไหมคะถ้าเกิดคุณกดซื้อเป็นเซตเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะซื้อเป็นเซตเซตนี้เนี่ยเซตนี้เนี่ยมันคือมันจะเป็นเซตราคาเต็มคุณจะไม่สามารถหักสินค้าจากจากตรงนี้ออกได้นึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปกดซื้อรายชิ้นเวลาที่คุณอัพ โอเคไหมคะ หรือวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณ up size เนี่ยแล้วคุณไปกดซื้อเป็นเซตที่มันเป็นเซตเล็กอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ามีตัวไหนเซตเล็กบ้างอืมอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะซื้อเป็นเซต สมมติว่าคุณเปิด สามพันห้าร้อย มาแล้วใช่ไหมคะคุณต้องการจะ up เป็นไซส์ วี ไอ พี คือ แปดหมื่นห้าพัน ถูกไหมเท่ากับยอดที่คุณต้องชำระเพิ่มหรือว่าเปิดเพิ่มก็คือ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งไอ้ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยในการเปิดครั้งที่สองของคุณในการ up size เนี่ยคุณจะได้ rate สินค้าในราคา วี ไอ พี ทันทีทันนะ ทีนี้ถ้าคุณมาซื้อเป็นเซตแบบนี้เนี่ยนะมาซื้อเป็นเซตแบบนี้เนี่ยคุณจะได้ราคาสินค้าเนี่ยใน rate ของ small นึกออกไหมเพราะว่าใน rate ของตัวเล็กเพราะว่าตัวเซตพวกนี้เนี่ยเพอจัดขึ้นมาใน rate ราคาของตัวเล็กนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะ up size เนี่ยให้คุณไปเลือกสินค้าเป็นรายชิ้นแบบนี้นะคะคุณก็จะได้ rate ของของ วี ไอ พี นึกออกไหมทีนี้มันจะมีหลายคนที่เวลาคุณกดสั่งซื้อเนี่ยนะกดสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยแล้วแล้วเขาเรียกว่าพอกดสั่งซื้อเวลาคุณ up size เนี่ยแล้วคุณยังเห็นว่าราคาสินค้าเนี่ยทำไมมันถึงเราสั่งไป แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะทำไมราคามันถึงไม่ลดลงมาเป็น rate ราคา วี ไอ พี ล่ะเพราะว่าคุณยังซื้อของไม่ครบตามจำนวน ทันไหมคะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเพอจะกดให้ดูยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวเราจะกดลองกดสั่งซื้อให้ดูนะ เอ่ออันนี้เพอตั้งไว้สิบ โอเคคือเวลาที่คุณกดสั่งซื้อเนี่ยระบบมันจะคำนวณให้คุณอัตโนมัตินะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้ยี่สิบ อ่ะ นี่นะคะ เวลาคุณสั่งซื้อนะ ไม่ว่าจะสั่งซื้ออะไรรวมกี่ชิ้นก็ตามเนี่ย มันจะมีสรุปผลการคำนวณข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะคิดเลยว่า อ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่าคุณเป็นเปิดศูนย์มาใน small นะ อ่า ตรงนี้เนี่ยผลการคำนวณมันจะคิดเป็น rate small ออกมา เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยยอดรวมของของตัว small เนี่ยเท่านี้ ยอดรวมของ medium เท่านี้ ยอดรวมของ large เท่านี้ ยอดรวมของ วี ไอ พี เท่านี้ นั่นหมายความว่าตัวของ วี ไอ พี เนี่ยของเขาคือ แปดหมื่นห้าพัน ถูกไหมคะ ผลการคำนวณของเราเนี่ย เวลาที่มันลดแล้วเนี่ย มันยังไม่ถึง โอเคไหมคะ ถ้า เอาง่ายๆเลยคือเวลาที่คุณกดสั่งซื้อเนี่ยนะคะ เวลาที่คุณกดสั่งซื้อเนี่ย แล้วคุณเห็นว่าเฮ้ยทำไมทำไมราคามันยังไม่ลดเป็น วี ไอ พี เนี่ย ให้คุณเลื่อนลงมาดูข้างล่าง เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะว่า ว่า เอ้ย ตอนนี้เนี่ยตัวของ วี ไอ พี เนี่ยยอดมันยังยังยังขาดอยู่เห็นไหมมันยังขาดอยู่เห็นไหมคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยพอกดสั่งซื้อปุ๊บ แล้วของคุณยังเลือกสินค้าไม่ครบตามจำนวนน่ะ นะยังยังเลือกสินค้าไม่ครบตามจำนวน แต่ว่าเขาไปคิดที่ rate ของของตัวไซส์ใหญ่ทันไหมหรือว่าเขาไปคิดที่ rate ของไซส์กลาง medium นึกออกไหมคะ แต่ยอดมันก็เลยมันมันครบแล้วแต่ว่าของของคุณเลือกไม่ถึงนะนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้งเป้าที่จะเป็น วี ไอ พี นะคะตั้งใจจะเป็น วี ไอ พี เนี่ยคุณไม่ต้องไปดู rate ของตำแหน่งอื่น คุณไม่ต้องไปดูตำแหน่งอื่นเลย คุณลงมาดู วี ไอ พี เลยค่ะว่าเฮ้ยตอนนี้ยอดของ วี ไอ พี ของคุณเนี่ยมันขาดอีกเท่าไหร่ นะเช่นถ้าเกิดสมมติตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขของมันคือ แปดหมื่นห้าพัน ใช่ไหมคุณคุณเปิดบิลอันแรกมาแล้ว สามพันห้าร้อย คุณต้องขาดอีก แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถูกไหมคุณก็มาดูผลการคำนวณตรงนี้ค่ะเห็นไหม มันก็จะอยู่ที่อ่ะสมมติว่า สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ บาท คุณก็เอา แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มาลบกับ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ บาท คุณก็จะเห็นว่าเฮ้ย ราคาส่วนเราจะต้องเลือกสินค้าเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่นะพอเลือกเสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาดูใหม่อ่ะจนกว่ายอดตรงนี้มันจะครบนึกออกไหมคะคุณจ่ายราคาเท่าเดิมแต่คุณได้สินค้าเพิ่มขึ้น ทันไหมอ่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะงงว่าเอ้ยทำไมฉันสั่งสินค้าปุ๊บยอดเงินก็จ่าย แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะแต่ทำไมทำไม rate ราคามันถึงไม่ได้ วี ไอ พี เพราะอะไรเพราะว่าณตรงนั้นนะคะเราไม่ได้คิดที่ rate วี ไอ พี คุณจะต้องไปเลือกสินค้าเพิ่มเพื่อให้มันได้เป็นเป็น rate ของ วี ไอ พี ทันไหมดังนั้นนะคะวิธีการเช็คง่ายๆคุณไม่ต้องดูจุดอื่นคุณเลื่อนลงมาดูข้างล่างปุ๊บอ่ะดูที่ยอด วี ไอ พี เนี่ยของเราถึงยอดที่เราจะต้องทำหรือยังแค่นั้นพอแล้วคุณก็ไปเลือกสินค้าเพิ่มนะคะโอเคไหม ทันเนาะทีนี้ส่วนต่อมานะคะเวลาที่คุณต้องการจะซื้อซ้ำนะซื้อซ้ำเพื่อที่จะ รับโปรโมชั่นโบนัสนะคะเวลาที่คุณซื้อก็ปกติเลยนะคะเวลาที่คุณซื้อก็ ปกติในการรับโปรโมชั่นโบนัสเนี่ยเงื่อนไขก็คืออ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตัวที่เป็นข้อข้อหนึ่งก็คือกำไรค่าการแนะนำการตลาดเนี่ยอันนี้กำไรขายปลีกคุณได้อยู่แล้วกำไรขายส่งคุณได้อยู่แล้วนะคะแต่ส่วนที่คุณคุณจะต้องมีการซื้อซ้ำเพื่อรับโปรโมชั่นโบนัสเพิ่มก็คือ เอ่อจะเป็นส่วนของไมล์สะสมแห่งความสำเร็จนะคะกับทริปท่องเที่ยวโอเคไหมคะโดยการที่คุณเนี่ยมีการซื้อซ้ำเดือนนึงเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย บาทในเรทราคาของคุณนั่นแหละนะคะทีนี้ถ้าเราซื้อเกิน สองพันห้าร้อย บาทล่ะถ้าเราซื้อ ห้าพัน บาทล่ะอ่ะคุณก็จะได้นะปกติ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะได้รอบสะสมนะทั้งหมดสี่รอบด้วยกันนะมันก็จะมาขึ้นเลขอยู่ตรงนี้นะคะเช่นมันก็จะตรงตรงข้างบนตรงนี้เนี่ยตรงเห็นไหมที่เรานิ้วจิ้มเนี่ยมันจะเป็นชื่อนะคะชื่อตำแหน่งของคุณนะคะกับตรงนี้เลขตรงข้างหลังนี้นะคะมันจะเป็นเลขที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณเหลือรอบในการคำนวณโปรโมชั่นโบนัสเนี่ยกี่รอบทุกๆ สองพันห้าร้อย จะได้สี่รอบเช่นถ้าเกิดคุณมีการซื้อของไป ห้าพัน เป็นการซื้อซ้ำเพื่อรับโปรโมชั่นโบนัสคุณจะได้รอบกลายเป็น แปด รอบถูกไหมถ้าคุณซื้อ ห้าพัน คุณก็ทั้งหมดได้ทั้งหมด แปด รอบถ้าคุณซื้อทั้งหมด หมื่นหนึ่งล่ะคุณก็ได้เอาเป็นสี่คูณกับไปกับสี่นึกออกไหมคะอ่ะซื้อหมื่นหนึ่งก็เป็นสี่คูณไปกับสี่ก็ได้สิบหกรอบแบบนี้นะคุณก็ในเดือนต่อๆมาคุณก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้อซ้ำก็ได้นึกออกไหมคะคุณก็รอให้มันผ่านไปสิบหกรอบก่อนหรือรอให้มันขึ้นเป็นเลขหนึ่งก่อนแล้วคุณค่อยไปซื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งในตอนที่เฮ้ยรู้สึกว่ามีสินค้าที่ฉันอยากได้อะนึกออกไหมทันเนาะโอเคทีนี้พอคุณกดเรียบร้อยปุ๊บนะง่ายๆเลยเวลาถ้าเกิดคุณจะซื้อซื้อซ้ำเพื่อที่จะรับโปรโมชั่นโบนัสนะคะหรือว่าเอ่อโอเคกดตรงนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปพอซื้อเรียบร้อยปุ๊บกดขั้นตอนต่อไปปุ๊บนี่ค่ะตรงนี้นะการใช้สิทธิ์นะตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมานะคะถ้าเกิดว่าพอคุณเปิดธุรกิจหรือว่า upside เรียบร้อยในครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเราแอดมินทำการอนุมัติเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยคุณสามารถมันจะมีเมนูอีกเมนูขึ้นมาตรงนี้นะคะที่เป็นเมนูที่ขึ้นว่าซื้อเพื่อรับโปรโมชั่นโบนัสนะเพื่อรับโปรโมชั่นโบนัสคุณเวลาคุณเลือกเนี่ยคุณก็เลือกเป็นซื้อเพื่อรับโปรโมชั่นโบนัสนะคุณจะไปเลือกเปิดธุรกิจหรือ upside นะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือกเปิดธุรกิจหรือ upside เนี่ยตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงรอบของมันเนี่ยที่คุณใช้ในการรับโปรโมชั่นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นโอเคไหมคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะในเรื่องของการแนะนำเรื่องของการสั่งซื้อก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะตรงนี้นะก็จะมีทุกอย่างเลยมีสั่งซื้อสินค้าคุณสามารถไปดูประวัติการสั่งซื้อได้รวมทั้งตรงนี้ประวัติการแจ้งการโอนเงินก็สามารถไปดูได้เช่นกันนะคะมีคำถามอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะในตัวคลิปถ้าเกิดเพออธิบายไม่ละเอียดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็สามารถไปสอบถามแอดมินเราเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท TSW Teacher สิตาแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ